เอาละค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วู้ <laughs> เราอยู่กันในเกมที่มีชื่อว่า dop two delete part one นั่นเองนะจ๊ะ อ่ะ มันจะเป็นแบบว่า feel ประมาณว่า ยางลบวิเศษ จงบอกข้าเถิด ใครลบเก่งที่สุดในปัตตภี เอาไม่ใช่ อันนั้นซินเดอเรลล่าหรือเปล่า เอาสโนไวท์ เอ๊ะ เรื่องอะไรนะ เออ นั่นแหละ นั่นแหละ ไหนดิ มาลองเล่นกันเลย เลเวลที่หนึ่ง โอ้ เขาให้โกนหนวด เออ เขาถือแบตเตอรี่อยู่นะ แต่เรามียางลบวิเศษ นี่ เรียบร้อย แฮ่ๆ เป็นไง หน้าใส ไร้หนวด <laughs> ไม่ต้องใช้แบตเตอรี่เลยนะ ใช้ยางลบวิเศษของเรา เท่านั้น เพียงเท่านั้น หน้าคุณก็จะสวยใสและเกลี้ยงเกลา ไม่ว่าจะเป็นคุณผู้หญิงหรือคุณผู้ชายก็ใช้ได้ใช้ดีนะคะ <laughs> อันนี้เราแบบว่าทีวีไดเรกกันอยู่เหรอ ไม่น่าใช่นะ <laughs> เอาไปต่อไปต่อไปต่อ โอ้ นี่คือเรื่องที่เกิดขึ้นก็คือว่า ดอกไม้นั้นเหี่ยวเฉา เพราะว่าไม่มี ไม่มีฝน ไม่มีแดดสิ ไม่มีแดด นี่ แล้วพอแดดละลาย ก้อนน้ำแข็งที่อยู่ตรงนี้ปะกี้ มันก็เลยไปรดน้ำดอกไม้ โอ้ จีเนียส มันแบบว่า สร้างสรรค์ แต่ว่าเออดอกไม้นี่รดน้ำเย็นได้ใช่ไหม <laughs> อันนี้พี่ฟักก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะทุกคน อ่า ไปต่อไปต่อ อ่า เลเวลที่สาม โอ้ อันนี้ไม่ได้บอกด้วยนะว่าให้ทำอะไร แต่ว่าตอนนี้เรากำลังสวมบทบาทเป็นเจ้าโจรคนนี้อยู่หรือเปล่า โอ้ โอ้ นี่ไง โอ้ ได้ตังเลย ร่ำรวยเงินทองนะจ๊ะ โอเค ไปที่เลเวลต่อไปกัน เฮ้ย นี่มันอาลาดินหรือเปล่า ถ้าแบบว่าถูๆแล้วก็จะมียักษ์จินนี่ออกมาไหม นี่ไง มียักษ์จินนี่ออกมาจริงด้วย ขอพรหน่อย ขอให้รวยๆ ขอตังค์หน่อยค่ะ ช่วงนี้จนค่ะ ไม่มีตังค์เลยค่ะ เออ แล้วเราอาลาดินกับจัสมินอยู่ไหนอะ ขี่พรมไปไหนแล้วเหรอ <laughs> โอเค ไปต่อ และนี่ก็คือ อ่า คุณทหาร คุณทหารบน เอ่อ คุกกี้กล่องแดงอะ ทุกคน ทุกคนเคยกินไหม บอกเลยว่าเวลาจับฉลากปีใหม่เนี่ย ถ้ามีสิ่งนี้โผล่มา ในของรางวัลแล้วก็นะ ทุกคนจะแบบเอาแล้ว ขอให้ไม่ใช่ฉันที่เถอะ <laughs> มันเป็นของที่หาง่ายเนาะ เออ นี่บอกเลยว่าในห้องของพี่ฟ้าเนี่ย ก็มีตั้งอยู่ เอ่อ กระป๋องหนึ่ง เรียกกระปุกดีกว่า กระปุกอันหนึ่งที่เป็นแบบว่า คุกกี้ยี่ห้อทหารชุดแดงเนี่ย <laughs> บอกเลยว่ากินอร่อย กินทีแบบว่า มันแข็งมากเลยสำหรับพี่ฟ้า เป็นคุกกี้ที่แข็งมาก โอ้ไหนดูดิเราต้องทำอะไรกับเขาอ่ะ นี่เหรอ เฮ้ย เฮ้ย พอถอดหมวกแล้วกลายเป็นนี่ นักร้องวงร็อกท่านหนึ่ง ใช่หรือไม่ เอ้ย จริงด้วยเป็นนักร้องวงร็อก <laughs> เนี่ย เออเออ ร็อกเกอร์ ร็อกเกอร์ นี่นี่ โอ้ เพิ่งอ่าน เพิ่งอ่านเห็นนี่ เออ ไปลองดูต่ออันต่อไป อันนี้ เขาบอกว่าผู้หญิงคนนี้ไม่ชอบกินหวานหรอ ก็ต้องลบขนมออกดิ เอ้ย เสร็จแล้วเป็นแฮมเบอร์เกอร์ เฮ้ย มากระลองกลายร่างเป็นแฮมเบอร์เกอร์ได้ยังไง คุณผู้ชมคะ เกิดคำถามขึ้นในวงการอาหารแล้วค่ะ <laughs> โอ้ย ตาย เออ พูดถึงแฮมเบอร์เกอร์แล้วพี่ฟ้าก็อยากกินนะ พี่ฟ้ามีร้านแฮมเบอร์เกอร์ประจำอยู่ร้านนึง อร่อยมาก แล้ว เออ คุณแม่ค้าก็สวยมากเลย <laughs> โอ้ว่าแล้ววันนี้เดี๋ยวไปซื้อกินดีกว่าตอนเย็น <laughs> โอเค ไปอันที่ ที่เจ็ด อ่า เขาบอกว่าให้ใช้จินตนาการของเรา อะไรอ่ะ ฉันมันเป็น โอ๊ะ นี่เหรอ ลบกระจก เอ้ย นี่ น้องอยากเป็นนักบินอวกาศนี่เอง เออ ลบหมดยังอ่ะ เอาหมดแล้ว นี่ น้องอยากเป็นนักบินอวกาศ โอ้ นาซาจะพาเธอไปเอง <laughs> โอ้ย น่ารักจังเลย โอเค อันต่อไป โอ้ โอ้ ใช่ แล้วไงต่อ <laughs> อ๋อ เขาบอกว่าให้ ให้ ให้ทำให้ส้มกลัว <laughs> ก็เลยกลายเป็นที่คั้นน้ำส้ม โอ้ยตายแล้ว คุณพี่คะ <laughs> โอ้ ดูดิ กูสั่นกลัวเลยนะ ตัวสั่นดกแดกเลย <laughs> อย่า อย่าเอาฉันไปคั้นเลย อย่าเลยนะ ไว้ชีวิตฉันด้วย ไม่เอา <laughs> <laughs> โอ้ยตายแล้วสงสาร เขาบอกว่าให้เราปรับปรุงมัน ปรับปรุงรถเนี่ยเหรอ ไหน เนี่ย เนี่ย ลบออกเลย นี่ รถเก่ามากแล้วจ้ะ ตั้งแต่สมัยไหนรุ่นคุณพ่อเลยหรือเปล่า ป๊าบ นี่ไง <coughs> ออกมาเป็นรถสปอร์ตสุดหรูเปิดประทุน เออ โอ้โห ปังไม่ไหวนะ ดู <laughs> พอแค่ลบรถเก่าทิ้ง ชีวิตก็ดีขึ้น สาวๆก็หลงรัก <laughs> เออ โอ้หนอ ไปไปคันต่อไป คันต่อไปแล้ววะ โอเค เขาบอกว่าให้ช่วยจัดที่นอน ให้กับเจ้าหมูตัวนี้เหรอ ปั๊บ อุ๊ย หมู ทำไมมีหมูมาแอบนอนอยู่ตรงนี้สองตัว โอ้ดูดิ ดูหน้า แบบ อุ๊ย อุ๊ย เขาเจอฉันแล้ว โอ้ my god หน้าแบบ โอ้ เจ้าสองคนนี้มาอยู่ตรงนี้ได้ยังไงนะ <laughs> อะไรกันคะเนี่ย เป็นสถานการณ์เลิกลักมาก แบบว่า เขากำลังอยู่กันสองคนและฉันเดินมา <laughs> โอเค ไปต่อไปต่อ อะไร อะไรมากับไบเกอร์ นักขับรถคนนี้ ต้องลบรั้วออกดิจะได้เห็นใช่ไหม รั้วมันบังเขาอยู่ นี่เขาเขาขับอะไรมา เขา <laughs> เขาไม่ได้ขับรถ เขากำลังตัดหญ้าหน้าบ้านเขาอยู่ ดูสิ โอ้ย แค่ตัดหญ้าหน้าบ้านต้องเก๊กขนาดนี้เลยเหรอฮะคุณลุงค่ะ สักรูปแฮมทาโร่ด้วยนะ วิ่งนะวิ่งนะแฮมทาโร่อีกอะ โอ้ย ตาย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  โอเค สำหรับเกมยางลบวิเศษของเราเนี่ยก็ ขอหยุดไว้เพียงตรงนี้กันก่อนดีกว่านะคะ พอรู้สึกว่าอ่าเดี๋ยวคลิปจะยาวเกินไปนั่นเองค่ะ <laughs> โอเค ยังไงก็ต้องขอบคุณทุกคนนะที่เข้ามาดูคลิปในของเรา เสียงเป็นไร เออฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เราด้วยนะทุกคน ไว้เจอกันใหม่ บ๊ายบาย